พังงาปรับโฉมเรือนจำเป็นที่เที่ยว เปิด หับเผยคาเฟ่ ร้านกาแฟธีมถ้ำ ป่าเทพนิยาย เรือนจำจังหวัดพังงา เดินหน้าโครงการเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิด หับเผยคาเฟ่ บาย กระโสม ร้านกาแฟบรรยากาศในถ้ำและป่าเทพนิยาย เพื่อฝึกอาชีพให้ผู้ต้องราชทัณฑ์คืนคนดีกลับสู่สังคมค่ะ นายมิตรุณ พรหมอินทร์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงา เปิดเผยว่า เรือนจำจังหวัดพังงา มีโครงการเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตร พร้อมทั้งเปิด หับเผยคาเฟ่ บาย กระโสม เพื่อให้บริการจำหน่ายเครื่องดื่มและอาหารแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปค่ะ คาเฟ่แห่งนี้มีจุดเช็คอินที่สวยงามหลายจุด พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน และต่อไปจะมีการนำผลิตภัณฑ์ทั้งสินค้าเกษตรและงานฝีมือของผู้ต้องราชทัณฑ์มาวางจำหน่ายเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า หับเผยคาเฟ่ เป็นแบรนด์ของกรมราชทัณฑ์เพื่อฝึกอาชีพให้ผู้ต้องราชทัณฑ์คืนคนดีกลับสู่สังคม แต่ หับเผยคาเฟ่ บาย กระโสมนั้นมีความแตกต่างจาก หับเผยคาเฟ่ที่อื่นๆ เพราะที่นี่มีการจำลองพื้นที่เรือนจำชั่วคราวกระโสม ให้เป็นส่วนหนึ่งมีความเป็นธรรมชาติ และสร้างบรรยากาศให้ดูคล้ายป่าในเทพนิยายค่ะ ซึ่งจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของผู้ต้องราชทัณฑ์ โดยคาเฟ่แห่งนี้ได้ใช้แรงงานของผู้ต้องราชทัณฑ์ในการฝึกทำปูนปั้น ทำน้ำตกลำธาร ภูเขาขนาดย่อมๆ และถ้ำที่เป็นไฮไลท์ของคาเฟ่แห่งนี้ด้วยค่ะ หับเผยคาเฟ่ บาย กระโสม ตั้งอยู่ริมถนนสายบ้านกระโสม ถ้ำ หมู่หนึ่ง ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เปิดให้บริการทุกวันเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ที่นี่เป็นร้านกาแฟที่สร้างสรรค์ เป็นถ้ำจำลองขนาดเล็ก บรรยากาศด้านนอกมีน้ำตกไหลจากภูเขาจำลอง ติดกับแนวป่าไผ่ ลงสู่ด้านล่าง ท่ามกลางละอองน้ำและสายหมอกเทียม พร้อมกับการจัดสวนป่าไว้อย่างสวยงาม มีสะพานข้ามลำธารเล็กๆ เป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆ คู่กับน้ำตกจำลอง ส่วนบรรยากาศภายในคาเฟ่จำลอง เป็นถ้ำขนาดใหญ่ทำด้วยปูนปั้นติดแอร์เย็นฉ่ำเลยล่ะค่ะ สำหรับเครื่องดื่มที่มีทั้งกาแฟสด ชา และอื่นๆ หลากหลายเมนูในราคาย่อมเยา แบบร้อน สี่สิบ บาท เย็น ห้าสิบ บาท ขณะที่เมนูอาหารเริ่มต้นที่จานละ ห้าสิบ บาท โดยมีผู้ต้องราชทัณฑ์หญิงทำหน้าที่เป็นบาริสต้าและแม่ครัว ผู้ต้องราชทัณฑ์ชายเป็นพนักงานต้อนรับและเสิร์ฟโดยมีเจ้าหน้าที่เรือนจำเป็นพี่เลี้ยงค่ะ
เพราะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็จะเห็นว่า รูปแบบนะครับคาเฟ่ของ ของเรือนจำแห่งนี้นะครับ เรียกว่ามีความ อิงธรรมชาติ นะครับอิง บริบทของจังหวัดพังงาเป็นหลักนะครับมีการสร้าง เป็นถ้ำ นะครับ คาเฟ่ก็จะอยู่ในถ้ำ นะครับมีการสร้างน้ำตกนะครับมีการ สร้างบริบทโดยรอบอิงธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ท่านเห็นก็จะเป็น ฝีมือของผู้ต้องราชทัณฑ์ทั้งหมด นะครับเรามีการฝึกวิอาชีพให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ได้ได้ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำหินเทียม นะครับหินเทียมนั้นเราก็นำมาทำเป็นถ้ำนำมาทำเป็นน้ำตก นะครับนำมาสร้างเป็นบริบทต่างๆซึ่งอาชีพ ต่างๆเหล่านี้นะครับสามารถที่จะ ส่งให้ผู้ขังได้ได้ต่อยอดนะครับเมื่อผู้ขัง ได้พ้นโทษกลับไปสู่ครอบครัวก็จะนำองค์ความรู้ต่างๆที่ทางเรือนจำได้พร่ำสอนนะครับนำไปใช้ในการประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ต่อไปนะครับ